ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้ที่สนใจในใคร่ในการศึกษาธรรมะ ผู้ที่สนใจใคร่ในการเรียนธรรมะ ใคร่สนใจในการฟังธรรมะ คลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างของเศรษฐีผู้ซึ่งกำลังเดินหลงทางนะจนต้องมีบททดสอบจากบรรพบุรุษนะที่จากโลกนี้ไป ต้องมามอบบทเรียนมาคอยตักเตือนบุตรหลานด้วยความห่วงใย เพราะเหตุว่าลูกหลานของตนกำลังเดินผิดทางนำพาชีวิตตน ไปสู่หนทางไปสู่นรกนะปฏิปทาไปสู่นรก ถ้าเรามีบรรพบุรุษเนี่ยที่รักและห่วงใยเรามากเนี่ยแม้จะตายไปแล้ว ก็ยังดีนะเพราะ ก็ยังห่วงใยลูกหลานนะก็จะเป็นนับว่าเป็นบุญของเรา แต่ต้องอยู่ในวิสัยที่ท่านจะช่วยบุตรหลานท่านได้เช่นท่านไปเกิดเป็นเทวดาถ้าท่านตกนรกก็หมดสิทธิ์มาตักเตือนใครได้เพราะว่าตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดนะการตกนรกนั้น เป็นการนำพาตัวเองไปสู่ในภพภูมิที่ว่าไม่มีโอกาสได้ เห็นเดือนเห็นตะวันอะไรนี้รับโทษอย่างเดียวนะ กับเป็นเทวดาก็ โชคดีหน่อยนะ มีธรรมบาษิตที่ปรากฏใน ธรรมอัตถกถาอากิติชาดกว่า ธรรมดาว่าการให้ทานนี้เป็นประเพณีของบัณฑิตทั้งหลาย แต่ปางก่อนอย่างแท้จริง การให้ทานนั้นไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ก็ควรให้ทั้งนั้น ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเชื้อสายของบัณฑิต เป็นนักปราชญ์คือผู้ที่ฉลาดในการสั่งสมบุญ ที่อุดมไปด้วยการบำเพ็ญทานรักษาศีลและเจริญภาวนา เพราะคุณสมบัติ3ประการนี้ คือหนทางไปสู่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ทั้งในภพนี้และภพหน้า อีกทั้งยังเป็นเสบียงบุญที่จะนำพาไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน มนุษย์ทั้งหลายจึง ตระหนักดีว่า วิธีปราศจากการให้ทานนั้นย่อมไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ก็เหมือนกับเรือทั้งหมดเนี่ย ที่ไม่มีใบเรือไม่มีหางเสือ ต้องลอยลำอยู่กลางทะเลชีวิตของผู้ที่ไม่ได้ให้ทานก็ย่อมลอยเคว้งคว้างนะอยู่ในสังสารวัฏนี้ลำไปนะ ชีวิตของผู้ไม่ให้ทานย่อมไม่สามารถจะก้าวไปสู่บันไดแห่งความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้เหมือนนกที่ไม่มีขนปีกนะย่อมบินสู่ที่สูงขึ้นไม่ได้นะ ดังนั้นบัณฑิตในกาลก่อนจึงมันแนะนำพร่ำสอนลูกหลานบุตรหลาน ญาติมิตรพวกพ้องบริวารว่าอย่าได้เป็นคนตนีทีเหนียวเพราะเป็นคนตนีไปเทวโลกไม่ได้นะ และความเป็นตนีก็ยังเป็นศัตรูที่คอยขัดขวางหนทางแห่งการสร้างบารมีของเราอีกด้วย บุญนั้นนะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จของชีวิต ถ้ามีบุญน้อยอุปสรรคก็มีมากนะถ้ามีบุญมากอุปสรรคก็มีน้อยนะชีวิตคนเรานั้นเกิดมาจะมีอุปสรรคมากอุปสรรคน้อยก็อยู่ที่ว่าบุญเป็นสำคัญนะ ดังนั้นบุญจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางเพื่อที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งธรรม เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้บรรลุถึงฝั่งแล้วดังนั้น การให้ทานจึงเป็นวงของบัณฑิตนะเป็นประเพณีของพระอริยเจ้า เหมือนเรื่องที่เกิดในสมัยอดีตกาลนะเรื่องมีอยู่ว่าในสมัยอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ได้มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าอินทิสะนะชื่อว่าอินทิสะ มีทรัพย์80 โกฏินะซึ่งสืบทอดมรดกมาจากบิดามารดานะตายไปแล้วก็ท่านก็มอบให้ บุตรหลานของท่านให้บุตรของท่าน แต่ว่าเศรษฐีท่านนี้เนี่ยในอดีตเนี่ย ก็เคยทำทานกับเนื้อนาบุญเอาไว้ แต่ท่านบกพร่องในเรื่องการรักษาศีลไม่ว่าจะเกิดในเป็นลูกเศรษฐี แต่ก็ประกอบไปด้วยบุรุษโทษหลายอย่างก็คือเป็นคนกระจอกงอกง่อย ตาเดไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาไม่น่าเลื่อมใสแก่ผู้ที่ได้พบเห็น เนื่องจากบุคลิกภาพของท่านเศรษฐีนั้นไม่ดีเอาเสียเลยนะคนทั่วไปนะถ้าเดินผ่านจึงไม่รู้ว่าบุคคลท่านนี้เป็นเศรษฐี บ่อยครั้งที่ท่านต้องเจ็บใจคนเคืองใจแค้นเคืองใจเพราะว่าถูกมหาชนล้อเลียนในรูปลักษณ์ที่เป็นอัปลักษณ์ของตน นอกจากนี้อินทิสะเศรษฐี ยังเป็นคนตระหนี่อีกด้วยนะไม่ยอมให้ทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีอยู่กับใคร ไม่ยอมบริจาคทานแก่พวกยาจกวณิพกรวมไปถึงนักบวชทั้งหลายคือไม่ให้คนอื่นแล้วยังไม่พอ ขนาดตัวเองก็ไม่ยอมบริโภคใช้สอยเพราะกลัวทรัพย์จะหมดไปนะก็ขี้เหนียวหลายเนาะนะแต่มารดาบิดาของเศรษฐีเป็นผู้ให้ทานเป็นทานาบดีมาเจ็ดชั่วตระกูลนะ เป็นผู้ให้ทานมาเจ็ดชั่วตระกูล ครั้นอิริสะนะได้กลายเป็นเศรษฐี ก็ทลายประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษเคยทำเอาไว้ท่านได้เผาโรงทานขับไล่พวกยาจกที่มาขอทาน เก็บงามทรัพย์สมบัติเอาไว้อย่างมิดชิดเลยนะเก็บไว้อย่างในห้องอย่างดีบ้านของเศรษฐีที่เคยเป็นเหมือนสบก ขรณีที่เป็นประโยชน์เนี่ยเพื่อแผ่ให้กับสรรพสัตว์ ก็กลายเป็นเสมือนสถานที่ถูกลากศกยึดครอง วันหนึ่งอิริสะนะเศรษฐีเนี่ยเข้าไปเฝ้าพระราชาซึ่งเป็นตำแหน่งของเศรษฐีในสมัยก่อน ที่จะต้องเข้าเฝ้าพระราชาวันละ2 เวลา ในขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านนั้น อินทิสะนะเศรษฐีเห็นคนบ้านนอกคนหนึ่งเนี่ยได้ถือขวดเหล้ามาขวดหนึ่ง นั่งรินเหล้าดื่มสุราและเคี้ยวกินกับแก้มยางด้วยความอร่อยนะอยู่ตามลำพัง เหมือนคนไม่มีความกังวลใจเลยนึกอยากจะลองดื่มดูบ้างเพื่อจะได้คลายความกลุ้มนะที่ตัวเองเป็นเศรษฐีแท้ๆแต่กลับถูกล้อเลียนอยู่เป็นประจำ ครั้นจะจัดพิธีดื่มสุราให้โออาเหมือนเศรษฐีทั่วไปที่เขาทำกันก็เกรงว่าพวกข้าทาสบริวารจะมาขอดื่มด้วยเนี่ยขี้เหนียวจัดเลยนะขณะจะกินเหล้าก็ยังไม่กล้า จัดงาน ตั้งวงกินคนเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็จะเป็น เหตุให้สิ้นเปลืองทรัพย์มากนะเศรษฐีจึงอดกลั้นความอยากไว้หลายวันเมื่ออดรนอดทนไม่ไหวเนี่ย จึงสั่งให้คนรับใช้ออกไปซื้อเหล้ามา1 ขวดนะ จากนั้นก็พาคนรับใช้ออกไป นอกเมือง เดินไปถึงฝั่งแม่น้ำหลบ ไปในพุ่มไม้พุ่มหนึ่งนะ ให้คนรับใช้วางขวดเหล้าเอาไว้แล้ว สั่งให้ไปนั่งสังเกตการอยู่ไกลๆ ให้คอยระแวดระวังอย่าให้ใครเดินผ่านเข้ามาในบริเวณนั้นได้ จากนั้นตนเองก็เริ่มรินเหล้าใส่จอกดื่มสุราด้วยความใคร่อยากจะลอง ส่วนบิดาของท่านเศรษฐีอินทิสะนั้น ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวโลกเป็นพระอินทร์ ในสวรรค์นะเพราะ ท่านทำทานเอาไว้มากนะตลอดชีวิตของบิดาท่านนั้น เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญล้วนแม้ว่า พระพุทธศาสนาจะยังไม่อุบัติขึ้นนะ แต่บิดาก็ทำความดีทุกรูปแบบนะ ธุรกิจการงานก็ทำควบคู่กับไปกับงานทางใจ บุญนั้นจึงส่งผลให้ท่านมาเกิดเป็น จอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในขณะ ทั้งเท้าเธอตำหนิว่านะ บุรุษผู้มีรูปกายขี้เหร่ผู้เป็นลูกชายของเรา ยังคงให้ทานตามแบบบรรพบุรุษอยู่หรือเปล่าเนาะนะคั้นตรวจด้วยทิพยจักษุนะก็พบว่า ลูกชายของตนเนี่ยบุตรชายของตนได้เผาโรงทานที่พ่อได้สถาปนาขึ้นเสียแล้ว นอกจากนี้ยังเที่ยวสั่งให้คนรับใช้คอยขับไล่พวกยาจกที่มาขอทาน ยึดถือทิฏฐิผิดๆนอกจากรูปกายที่ขี้เหร่แล้ว ยังมีจิตใจที่ไม่งดงามเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวอย่างมาก ถ้าหากท่านไม่ลงไปดัดนิสัยแล้วก็บุตรชายตายต้อง ไปตกนรกอย่างแน่นอนสวยบาปกรรมที่เป็นผลจากความตระหนี่ และเป็นศีลในการดื่มสุราเป็นนิจเป็นอาจิน ด้วยความรักในบุตรชาย จึงทรงดำริว่า จะต้องลงไปทรมานอินทิสะให้หันกลับมาบำเพ็ญทานประพฤติธรรมเพื่อมุ่งหน้าไปสู่หนทางสวรรค์ให้ได้ แล้วก็เสด็จไปยัง โลกมนุษย์นะ โดยใน เนรมิตอัตภาพให้กลายเป็นคนกระจอกงอกง่อยเป็นคนตาเดเช่นเดียวกับเศรษฐีอินทิสะทุกประการเลยนะ ท่านแต่งกายเป็นคนกระจอกงอกง่อยตาเรนะเช่นเดียวกับเศรษฐีอิเลสะ ได้เข้าไปพระนครพาราณสี เพื่อไปเข้าเฝ้าพระราชาพระราชาเห็นเศรษฐีมาผิดเวลา จึงตรัสถามว่า ท่านเศรษฐีทำไมวันนี้ท่านจึงมาผิดเวลาเล่า ข้าแต่มหาราชเจ้าที่บ้านของข้าพระบาทมีทรัพย์อยู่ประมาณ80 โกฏิ ขอพระองค์ได้โปรดให้ขนทรัพย์เข้ามาเก็บงำไว้ในท้องพระคลังด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในโกศกนิกายพระองค์ว่า ทานท่านกล่าวว่าเป็นต้นเหตุสำคัญของความสุขเป็นต้น ทานท่านกล่าวว่าเป็นที่ตั้งแห่งบันไดทั้งหลายของการไปสู่พระนิพพาน ทาน เป็นเครื่องมือป้องกันมนุษย์ เป็นเผ่าพันธุ์เป็นเครื่องนำหน้า เป็นคติสำคัญที่สุดที่ถึงความทุกข์ ทานคือคลังเสบียงของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เมื่อเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ควรสั่งสมบุญให้ทานในทุกโอกาส การจะได้สมบัติมานั้น มีทางเดียวคือต้องเป็นผู้ให้ทานก่อน โดยการบริจาคทานไม่หวงแหน ต้องให้เท่านั้น ถึงจะได้ไม่ให้ ก็ไม่ได้ จะให้กับสัตว์เดรัจฉานก็ดีจะให้กับมนุษย์ก็ดีจะให้กับผู้ทรงศีลก็ดี มีทั้งมีศีล10นะที่มีศีล227ตลอดจนกระทั่งผู้ได้ฌานสมาบัติ หรือเป็นโคตรภูบุคคลตลอดจนเป็นพระอริยเจ้านะอริยบุคคล เป็นทักขิไณยบุคคล ถ้าให้ถูกแรงบุญนะถูกเนื้อนาบุญบุญนั้นก็จะยิ่งให้ผลเกินคาดนะเกินควรนะเป็น นับเป็นอันสงสัย กับทีเดียว ต่อจากตอนที่แล้วนะหลังจากที่ท้าวสวะเทวราชได้เสด็จมาบนโลกมนุษย์เพื่อทรมานอิริสะเศรษฐี ให้กับตัวกับใจจึงได้แปลงกายเป็นเศรษฐี ไปเข้าเฝ้าพระราชาพร้อมกับแจ้งความจำนงว่าขอให้พระราชาได้รับสั่งให้พวกราชบุรุษ ไปขนทรัพย์ที่ตนเข้ามาไว้ ในพระคลังหลวง แต่พระราชาทรงปฏิเสธ และรับสั่งให้เอา ไปบริจาคแก่คนยากจน เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ท่านก็ถวายบังคมลา รีบออกเดินทางไปบ้านอินทิสะเศรษฐี พวกคนรับใช้และบริวารเห็นเศรษฐีกลับมาบ้านแล้วพากันห้อมล้อมโดยไม่มีใครสังเกตเห็นว่านี่คืออดีตเจ้าของทรัพย์อย่างแท้จริงท่าน แปลงกายมาเนาะเป็นพระอินทร์แปลงกายมา ท้าวสักกะได้บอกกับทุกคนในบ้านว่า เราเป็นคนตนีมาช้านาน วันนี้เรารู้แล้วว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ดีขอให้ทุกคนช่วยกันบริจาคทานเถิด บุตรธิดาและภรรยารวมทั้งข้าทาสกรรมกร ได้ยินถ้อยคำอันเป็นมงคลเช่นนั้น ก็อนุโมทนาสาธุในกุศลและจิตศรัทธาของท่านเศรษฐี จากนั้นนะก็บอกให้คนตีกลองร้องป่าวประกาศว่า ใครอยากได้เงินทองแก้วมณีมุกดาข้าวปลาอาหาร ให้มารับเอาที่บ้านอินทิสะเศรษฐี คนยากจนทั้งหลายได้ยินได้ข่าวแล้วจึงพากันถือถุงกระสอบ มาไปยืนชุมนุมอยู่ที่ประตูบ้าน ท้าวสักกะทรงให้เปิดห้องที่เต็มไปด้วยรัตนะเจ็ดนะเจ็ดประการ แล้วให้มหาชนช่วยกัน ขนไปนะตามแต่ที่สามารถขนไปได้ ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่าตัวเองไม่มีโคเทียมเกวียนท่านเศรษฐีจำแลงจึงมอบโคคู่ให้ไปพร้อมกับเกวียนอันงามให้ขนรัตนะเจ็ดจนเต็มเกวียน เมื่อได้แล้วก็ขับออกไปนอกพระนคร เพื่อเดินทางกลับบ้าน ขณะขับไปก็พรรณนา คุณของท่านเศรษฐีไม่ขาดปาก ฝ่ายอินทิสะเศรษฐีเนี่ยตัวจริงนะฝ่ายอินทิสะเศรษฐีตัวจริง กำลังนั่งดื่มเหล้าด้วยความมึนเมาพอได้ยินเสียงนั้นก็จะคิดได้ว่าหนุ่มบ้านนอกคนนี้ เอาชื่อของเรามากล่าวอ้าง จึงรีบโผล่ออกมาต้นไม้พร้อมกับตวาดเสียงดังว่าเจ้าคนบ้านนอก นั่นโคของข้านั่นรถของข้า เจ้าเอามาได้อย่างไรพร้อมจากนั้นก็ รีบวิ่งไปจับสายสะพายของโคเอาไว้ หนุ่มบ้านนอกลงจากรถและตะคอกเศรษฐีว่า เจ้านาปีชาท่านเศรษฐีให้ทานกับคนทั้งเมือง เจ้าอย่ามากล่าวมั่วๆแบบนี้ด้วยความไม่พอใจ โดยความไม่พอใจนั้นจึงทุบต้นคอเศรษฐีอย่างแรงเหมือนถูกเอาสายฟ้าฟาด นะจากนั้นก็ดึงเอารถมาแล้วขับต่อไป ฝ่ายอินิสะเศรษฐีตัวสั่นงั่นงกนะ นี่ปัดพ้นแล้ววิ่งเข้าไปยึด รถเขาเอาไว้หนุ่มบ้านนอกก็ลงจากรถลงมาทุบตีเศรษฐีอย่างแรง จับคอเวียงไปมาแล้วขับเกวียนต่อไป พอโดนอย่างนั้นความเมาของเศรษฐีก็หายเป็นปลิดทิ้ง เดินกลับเข้าพระนคร ฉันเดินมาถึงหน้าบ้านตัวเอง ไปเห็นหมาจนพากันขนทรัพย์ไปจึงตะโกนบอกให้เอาทรัพย์ของตัวเองคืนมาแต่ก็ไม่มีใครสนใจเศรษฐีรู้แต่พระราชาเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งได้ จึงไปเข้าเฝ้าพระราชา จึงได้กลับทูลความจริงทุกอย่างให้ทราบ พระราชา จึงรับสั่งให้เรียกท่านเศรษฐีจำแลงมา เมื่อทรงพิจารณาดูก็ทรงไม่สามารถแยกแยะคนทั้งสองได้ จึงรับสั่งให้บุตรและภรรยามาชี้ว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม ฝ่ายบุตรและภรรยารวมไปถึงข้าทาสบริวาร ก็ชี้ไปที่ท้าวสักกะว่าเป็นท่านอินทิสะเศรษฐีตัวจริง ฝ่ายท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมอับจน คิดได้ว่าที่ศีรษะของตัวเองมีปุ่มน่ารังเกียจที่ ซึ่งเส้นผมปิดบังเอาไว้จนมิดชิด แต่มีแต่ช่างกระบอกเท่านั้นที่รู้ จึงบอกให้ช่างกระบอกมาชี้ตัวพระราชาจึงตรัสถามว่า จำอินทิสะเศรษฐีได้ไหม ช่างกระบอกก็กราบทูลว่าตรวจดูศีรษะแล้วก็คงจำได้พระเจ้าค่ะ ท้าวสักกะครั้นได้สดับเช่นนั้น ก็บันดาล ให้เกิดปุ่มขึ้นที่ศีรษะทันที ช่างกระบอกตรวจศีรษะดูของคนทั้งสองเห็นว่ามีปุ่มเหมือนกัน จึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าคนทั้งสองเป็นคนกระจอกเป็นคนค่อม มีในตาเดมีปุ่มเกิดที่ศีรษะ ข้าพระองค์ชี้ตัวอินทิสะไม่ถูกพระเจ้าค่ะ ท่านเศรษฐีฟังแล้วก็ตัวสั่นงันมก ไม่อาจตั้งสติไว้ได้ถึงกับเป็นลมล้มฟุบต่อหน้าพระที่นั่ง ในขณะนั้นท้าวสักกะกล่าวครับพระราชาว่า ดูกรมหาราชเราไม่ใช่อินทิสะนะ ฝ่ายท้าวสักกะก็ทูลพระราชาว่าดูกรมหาราชเราไม่ใช่อินทิสะเราเป็นท้าวสักกะเทวราช แห่งดาวดึงส์สวรรค์ว่าแล้วก็ประทับยืนอยู่ในอากาศด้วยท่าทางที่สง่างาม พวกลูกจึงรีบเอาน้ำมาลูบหน้าของท่านเศรษฐีให้ฟื้นขึ้นมาแล้ว รีบลุกยืนขึ้นไหว้ท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะทรงตักเตือนเศรษฐีว่า ดูกรอินทิสะ ทรัพย์นี้เป็นของเราไม่ใช่ของท่านเพราะเราเป็นบิดาของท่านท่านเป็นบุตรของเราเราทำบุญไว้มากจึงได้เป็นท้าวสักกะ แต่เธอตัดวงของเราขาดสิ้นนะเธอตัดวงของเราขาดสิ้น ตั้งอยู่ในความตระหนี่เผาดงทานขับไล่ยาจกเอาแต่สั่งสมบริโภคเองเหมือนรากศก หวงสระน้ำ ถ้าเธอไม่ให้ทาน เราจะทำให้ทรัพย์ของเธออันตรธานไปจนหมด แล้วจะตีศีรษะของเธอด้วย อินทวัชระนี้ให้สิ้นชีวิต อินทิสะเศรษฐีถูกเขาความเอาชีวิตจึงเกิดความกลัวแล้วกลับได้สติ จึงได้ให้ปฏิญาณว่า ตั้งแต่ปัจนี้ข้าพเจ้าจะให้ทาน ท้าวสักกะรับคำปฏิญาณของท่านเศรษฐีแล้ว ทรงชักนำให้เศรษฐีดำรงอยู่ในศีลแล้วเสด็จกลับเทวโลกตามเดิม จากนั้นอิลลีสะเศรษฐีก็เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการทำทานอย่างเต็มที่และหมั่นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ครั้นละจากโลกนี้แล้วจึงมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป แม้เป็นเศรษฐีแล้ว ก็ยังต้องทำทานต้องให้ทานจะด้วยโดยคำชาติไม่ได้เกิดมาเป็นเสวยสมบัติอย่างเดียวส่วนท่านที่ยังลำบากยากจนอยู่ก็ต้องเริ่มให้ทาน จะรอให้รวยแล้วให้ทานไม่ได้นะต้องทำทานไปเรื่อยๆถึงจะรวยฉะนั้นงานในทางโลกก็ต้องทุ่มเทกันไปงานบุญงานกุศลก็ต้องทำกันไป สักวันหนึ่งชีวิตของเราจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการขอเจริญพร